กราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยเลยนะครับผมนะครับผม เออนั่นแหละนะฮะอ่ะวันนี้ก็เออจะมาสอนการ เอ้ยจะมาสอนเกี่ยวกับ MTA อีกแล้ว นะครับ ก็จะมาสอน เกี่ยวกับ เอ่อปรับให้เช้าตลอดไม่มีมืด นะครับผมก็ มีน้องคนนึงถามมาครับมีเด็กคนนึงถามมา ชื่อว่า วีรวัฒน์แสงทูปนะครับผมก็ต้องไปขอบคุณน้องเขาเองนะฮะ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นการไม่เสียเวลาแล้วมันก็ดึกแล้วเหมือนกัน นะครับผมไปที่ เอ่อโฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์ของคุณนะครับ เอ่อ นะฮะแล้วก็เข้าไปที่ mod deathmatch เอ่อ resource dayzMod dayz แล้วก็มาที่ เนี่ยครับ edit อะไรอะ edit on edit over หรือช่างแม่ง นะครับ กด control ติ๊ก ติ๊กทั้งสอง edit เลยนะครับผมกดคลิกขวา เอ่อ edit with notepad หรือว่าจะเป็นเอ่อ notepad ปกติ อะไรก็ได้นะครับผม ก็ นะ มาดูที่ เนี่ยไฟล์เนี่ยอ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับผม ก็เลื่อนลงมา หาคำว่า เนี่ย ครับผม นะฮะให้ปรับเป็น false นะครับ ให้ปรับเป็น false f a l s e นะครับกด save แค่นี้แหละปิดไฟล์ไป แล้วก็มาที่ไฟล์นี้ ไปดูที่นี่ ก็ชื่อเดียวกับ ไฟล์เอ่อไฟล์เมื่อกี้แหละ ก็ปรับเป็น false นะครับ โอเค กด save แค่นี้แหละ นะครับ ก็ เอ่อไปรันเลย โอเค ก็วันนี้ก็จะไม่เข้าเกมให้ดูนะครับผมก็ เพราะว่าขี้เกียจด้วยแล้วก็มันก็ไม่มีอะไรให้รีวิวนะผมก็แค่ เอ่อ ปรับ ตอนเช้าตลอด นะครับแค่นี้เฉยๆนะครับผม อืม ก็ใครดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาด้วยนะครับ เพื่อ เอ่อ ยังไงดีล่ะ จะได้มีเพื่อนนะครับ รันวงการนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ <laughs> เพราะว่าคนที่อยู่ในวงการมันก็เริ่มน้อยไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรีบไปฟาร์ม MTA เอช วัน ซี วัน อีกนะครับ <laughs> ตอนมืดๆนี่คนน้อยดีนะครับผม ก็ ถ้าว่างๆก็ชวนเล่นได้นะครับผมกันเองอยู่แล้วนะฮะ ผมก็โอเค นะครับ พอรันเซิร์ฟเสร็จแล้วก็เข้าเกมตามปกตินะครับ เข้าเซิร์ฟปกติ ก็จะพบว่า มันจะเช้าตลอดนะครับ ถึงมันจะเหมือนมืดๆนิดนึงนะครับ แต่มันก็เช้าอยู่ ถ้าเนี่ย ถ้าผมเข้าเกมตอนเนี้ย ในเกมมืดแน่นอน เพราะว่า ปกติ แล้วอ่ะ มันจะปรับว่าให้ตามเวลาจริงนะครับผม ก็ตอนนี้ห้าทุ่ม สามเก้า เข้าไปก็มืดอยู่ดีนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เรียบร้อยนะครับผม กดเข้ากลุ่ม Facebook แชร์ความรู้เกี่ยวกับ เอ็ม ที อี เอ้ย MTA และ สคริปต์ด้วยมาครับผม โอเคครับผม โชคดีครับผม อีอี